นี่เป็น เจดีย์พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่พระองค์นั้นได้ เสด็จออกบวช แล้วก็ได้ไปปฏิบัติตามที่ต่างๆแล้วก็มาบำเพ็ญทุกขกิริยาที่ดงกสิริ จากนั้นก็ได้มาอธิษฐานนั่งที่ รัตนบัลลังก์หรือว่าที่ เราเห็นนี้นะครับนี่ก็เป็นสถานที่พระองค์ได้เสด็จประทับนั่งปูอาสนะ แล้วอธิษฐาน จากนั้นพระองค์ก็ได้ เห็นตัวเองแล้วก็เห็นบุคคลอื่นได้เห็นกำจัดกิเลสก็คือเห็นวิธี อริยสัจสี่ แล้วก็ได้ทำลายทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้ รู้แจ้งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากนั้นก็เสวยมุตอยู่ที่รัตนบัลลังก์เจดีย์อีก1อาทิตย์นะครับจากนั้นก็มาที่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าอนิมิตเจดีย์ได้มายืนเพ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นเวลา7วัน เรียกว่าอนิมิตเจดีย์ครับในที่มีเจดีย์อยู่ อันนี้ก็อันที่3นี่ก็เป็นรัตนจงกรมเจดีย์ครับเป็นสถานที่องค์นั้นได้ เดินจงกรมมาเสวยวิมุตติ ในตรงนี้นะครับ ระหว่างต้นโพกับ อนิมิตเจดีย์ครับเป็นเวลา7วันก็เรียกว่ารัตนจงกรมเจดีย์ หลังจากที่พระองค์ได้เสวยมุตอยู่ที่ตรงนี้เป็นเวลา7วัน ก็ได้ไป เสวยมุตอยู่ที่คละเจดีย์ซึ่งห่างจากนี้ไปก็ประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรนะครับอยู่ทางทิศเหนือนะครับก็อันนั้นก็เรียกว่าที่ รัตนคละเจดีย์ซึ่งเทวดาเนรมิตเหรียญแก้วให้พระองค์นั้นได้ เสวยวิมุตติ พระองค์ก็ได้พิจารณาอภิธรรม7คัมภีร์อันนั้นก็เป็น สถานที่พระองค์ได้เสวยมุตติสัปดาห์ที่4ฉะนั้นรัตนจงกรมเจดีย์รัตนบัลลังก์เจดีย์ คือสัปดาห์ที่1รัตนอนิมิตเจดีย์สัปดาห์ที่2รัตนจงกรมเจดีย์สัปดาห์ที่3แล้วก็คละเจดีย์รัตนคละเจดีย์สัปดาห์ที่4จากนั้นก็ สัปดาห์ที่5ก็อยู่ที่นางชูชาดาถวายข้าวมธุปายาสนะฮะ แล้วสัปดาห์ที่6ก็ที่สระมุจลินซึ่งห่างจากทางทิศใต้ก็ประมาณสัก2 กิโลครึ่ง แล้วก็สัปดาห์ที่7ก็คือที่ต้นราชายตนะนะครับที่มีตปุสสะกปาลิกะ ได้มา ถวายสัตตุก้อนสัตตุผงแล้วก็ขอถึง พระพุทธพระธรรม ตอนนั้นก็ยังไม่มีพระสงฆ์นะครับฉะนั้นก็ที่ว่าที่พุทธคยานี้ สำคัญ